วันนี้ตั๊กก็จะไปดูตู้เย็นที่โลตัสนะคะทุกคน น้องออโต้บอกว่าเมื่อไหร่แม่จะซื้อตู้เย็น หนูอยากกินน้ำเย็นนะคะ ตั๊กก็เลยตัดสินใจซื้อเลยนะคะทุกคน ไหนๆก็ไปซื้อตู้เย็นแล้ว แล้วก็จ้างเขามาส่งให้ที่บ้านนะคะ ตั๊กก็เลยเอาหม้อทอดไร้น้ำมันกับหม้อหุงข้าวด้วยนะคะ ที่บ้านยังไม่มีนะคะทุกคน กับตู้เย็นตั๊กคิดแล้วคิดอีกนะคะ เดินดูห้ารอบนะคะทุกคน ก็เลยตัดสินใจซื้อ ไม่เอาเครื่องใหญ่มากนะคะ เอาพอดีพอดีนะคะทุกคน เอาเครื่องใหญ่มาก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะคะ ทีนี้ตู้เย็นเขาจะไปส่งที่บ้านนะคะ ตั๊กก็ไม่เข้าใจทำไมไม่เอาหม้อตัวนี้ให้เขามาส่งพร้อมกันกับตู้เย็นนะคะ ไม่รู้ตั๊กถือกลับมาทำไมนะคะทุกคน แล้วทีนี้ก็เอากลับไม่ได้นะคะ แล้วก็มีคนมาเห็นแล้วเขาก็มาช่วยทำให้แบบเนี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ขี่รถมานะคะ บ้านก็ไม่ได้ห่างจากโลตัสมากนะคะทุกคน ประมาณ 2-3 กิโลนะคะ เห็นเป็นอย่างนี้อยู่เมืองไทยตั๊กก็ประหยัดมากๆเลยนะคะทุกคน ประหยัดเพื่อจะเก็บเงินไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ชีวิตเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวนะคะทุกคน เที่ยวบ้างสร้างบ้างนะคะ กลับมาบ้านได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ตั๊กก็กลับไปที่โลตัสอีกนะคะทุกคน ตั๊กจะไปซื้อเนื้อหมูมาทำแดดเดียวนะคะ ก็ซื้อข้าวนะคะทุกคน ตั๊กก็เห็นเขากำลังมาส่งของให้ ตั๊กก็ฝากเขามาด้วยเลยนะคะ ข้าว ตั๊กก็กลับมาทำเนื้อแดดเดียวนะคะทุกคน เนื้อหมูนะคะ เมนูนี้คุณย่าทำให้ตั๊กกินจนโตเลยนะคะ ตอนที่ตั๊กยังเด็กๆนะคะทุกคน ก็เลยอยากกินขึ้นมานะคะ ก็เลยไปซื้อมาทำเองเลยนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะสั่งในติ๊กต็อกนะคะ แต่คิดไปคิดมา โอ้ ทำเองดีกว่า มีดก็จะแม่นบ่เข้า พอหั่นให้เป็นชิ้นๆแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ตั๊กก็จะมาตำกระเทียมนะคะทุกคน ตั๊กก็จะตำใส่สองหัวนะ ก็ปรุงด้วยน้ำปลานะคะทุกคน แล้วก็รสดีนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน น้ำตาลตั๊กใส่แค่นิดเดียวนะคะ แล้วเขาใส่อะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่โตมาตั๊กก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะคะ ตั๊กเห็นย่าทำให้กินตอนเด็กๆนะคะทุกคน ตอนนี้ย่าแกก็จากไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่เกลือนะคะทุกคน ใส่เยอะเค็มเยอะนะคะ ตั๊กโตมากับเมนูนี้เลยนะคะ แล้วก็ทอดไข่แล้วก็ต้มมาม่านะคะทุกคน พอปรุงรสเสร็จแล้วตั๊กก็ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วก็เอามาจัดเรียงใส่ถาดแบบเนี้ยค่ะทุกคน ก็ไปตากแดดนะคะ ไม่ถึง 10 นาทีหรอกค่ะทุกคน ตั๊กกลัวแดดมันหมดก่อนนะคะ นี้ก็มีคนมาส่งของนะคะทุกคน ตั๊กก็จะไปแกะให้ทุกคนดูนะคะ
ตั๊กก็สั่งเป็นคอลลาเจนนะคะทุกคน ก็เพิ่งจะลองกินเป็นครั้งแรกนะคะ
กำลังนั่งอัดเสียงอยู่ก็มีคนมาส่งตู้เย็นนะคะทุกคน ตู้เย็นใหญ่กว่าบ้านอีกนะคะ ตั๊กก็ฝากข้าวกับหม้อหุงข้าวให้เขามาส่งด้วยนะคะทุกคน เขาก็แบกเองคนเดียว ลากเข้ามาเองคนเดียวเลยนะคะ แล้วก็พอแกะตู้เย็นมาใหม่ๆ ก็ต้องพักทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมันจะพังไวนะคะ ไม่ก็มันจะเป็นอะไรสักอย่างนะคะทุกคน แล้วก็จะไปแกะหม้อหุงข้าวให้ทุกคนดูเลยนะคะ ซื้อมาพอได้หุงกินนะคะทุกคน ต่อไปตั๊กก็จะทำอาหารกินเองนะคะ จะไม่ไปซื้ออยู่ข้างนอกแล้วนะคะทุกคน เวลาอยู่เมืองไทยตั๊กไม่มีคลิปให้ทุกคนลงดูตอนไปเที่ยวนะคะ ตั๊กก็จะทำกับข้าวไปด้วยค่ะ